ห้าคำที่ควรพูดบ่อยๆ รับรองชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน คำที่หนึ่ง คำว่าเราทำได้ คำนี้ควรพูดกับตัวเองหรือประกาศออกไปให้คนรอบตัวฟังอยู่เสมอ มันจะเป็นเสมือนกุญแจที่สามารถพาคุณไปสู่จุดหมายที่ตั้งไว้ได้ เพราะการที่คุณพูดว่าเราทำได้ จะช่วยสร้างพลังผลักดัน ที่จะช่วยกระตุ้นให้คุณเชื่อว่าคุณจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้สำเร็จได้ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม คำที่สอง คำว่าไม่เป็นไร คนเราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว แต่เมื่อความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแล้ว คุณก็ต้องยอมรับ และให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง เพราะว่าถ้ายังยึดติดกับสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว มัวแต่โทษตัวเอง และจมอยู่ในความผิดพลาดแบบนี้ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น สู้ปล่อยวาง เอาเวลาไปแก้ไขปัญหานั้นจะดีกว่า ลองพูดว่า ไม่เป็นไร แล้วเริ่มต้นใหม่ ชีวิตจะก้าวหน้าได้เร็วกว่าเยอะ คำที่สาม คำว่าขอบคุณ เป็นคำสั้นๆ แต่กลับมีพลังมหาศาลที่สุด เพราะคำนี้จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่รู้จบ เพียงแต่คุณซาบซึ้งในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และกล่าวขอบคุณสิ่งนั้นด้วยความจริงใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตาม การกล่าวขอบคุณสิ่งดีๆ จะทำให้สิ่งดีๆนั้นตามมาไม่รู้จบ แล้วการกล่าวขอบคุณเรื่องร้ายๆ จะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ คำที่สี่ คำว่าโชคดี พูดบ่อยๆ ให้เป็นคำพูดที่ติดปาก ยิ่งพูดยิ่งจะทำให้โชคดี เพราะการคิดว่าฉันโชคดี ในเรื่องต่างๆ มันจะยิ่งทำให้ความโชคดีวิ่งเข้ามาหาบ่อยขึ้น เหมือนกับกฎแรงดึงดูด จิตใต้สำนึกจะพยายามมองหาแต่สิ่งที่จะทำให้คุณโชคดีอยู่เสมอ แบบที่คุณไม่รู้ตัว คำที่ห้า คำว่าขอโทษ เป็นคำพูดที่ควรพกไว้ในใจอยู่เสมอ เคียงข้างกับคำว่าขอบคุณ คนที่กล่าวขอโทษก่อน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด การกล่าวขอโทษจากใจจริงก่อน ไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย หรือไม่ใช่เรื่องที่เสียศักดิ์ศรี เพราะถ้าหากต่างฝ่ายต่างถือทิฐิ ไม่มีใครกล้าพอที่จะเริ่มกล่าวขอโทษก่อน โลกนี้ก็คงเกิดปัญหามากมาย ทำลายความรู้สึกดีๆและมิตรภาพต่างๆ เมื่อเสียไปแล้ว มันก็ยากที่จะทำให้กลับมาดังเดิม จำไว้ว่าการขอโทษก่อน ไม่ได้ทำให้คุณเป็นฝ่ายฝ่ายแพ้ แต่จะทำให้คุณเป็นฝ่ายชนะต่างหาก ขอให้รักคุ้มครองทุกคนนะคะ